ได้ลงคลิปสักที
เฮ้ยช่วงนี้มันเบื่อเบื่อโอ้ไม่มีอะไรทำแล้วไปชวนสมพรมาหาอะไรทำดีกว่าไปดีกว่าเฮ้ย เฮ้ยช่วงนี้น้ำมันก็แพงรถก็ไม่มีเฮ้ยอะไรก็ไม่รู้ อ้าวอ้าวใครยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย ลุงเป็นใครมายืนทำอะไรตรงเนี้ย อ๋อลุงมีสองอย่างนะภารกิจปริศนากับกล่องปริศนา ผมว่าเป็นกล่องปริศนาดีกว่า คือลุงลืมเอากล่องปริศนามา เอาเป็นภารกิจปริศนาก็ได้ลุง ได้โอเคมันก็จะมีอยู่แบบนี้นะคือให้ไปเข้าโกดังปุ๊บแล้วก็เราก็ไปเอา เอ่อไปเอาของอย่างหนึ่งมาให้ลุงอ่ะโอเคนะ เออลุงแล้วมันเป็นโกดังแถวไหนอ่ะ คือมันก็จะเป็นแถวนู้นนะนะ แล้วมีของอะไรเตรียมมาให้ไหมอ่ะลุงเออตอนนี้ไม่มีของอะไรเลย เออก็มีอยู่นะก็ปืนสองกระบอกแค่นั้นแหละเอองั้นก็เริ่มงานได้เลยใช่ไหม เออลืมบอกเออถ้าทำงานนี้เสร็จจะได้ตังค์เออหนึ่งล้านบาทเลยอะนะเออนะหนึ่งล้านบาทอะ เออเข้าใจแล้วลุงบอกว่าจะไม่หลอกกันนะ เออนี่น่าจะเป็นที่ที่ลุงบอกสินะเออใช่แล้วใช่แล้วน่าจะใช่นะเออไปกันดีกว่าโอเคไปด้วยไปด้วยรอด้วยรอด้วยเฮ้ยเร็ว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 เกินเร็ว ประตูเหล็กปิดไว้แล้วจะเข้ายังไงวะเนี่ยเออ ลองถีบดูดิเออก็ได้ลองดูก็ได้ ว้าจ้า เออเดี๋ยวไม่ทันตั้งตัวเลยโอ้อะไรวะเนี่ยโคตรเร็ว ยิงแม่งตุ้มเอออ้าวไม่เป็นไรเอาอีกนัดหนึ่งอ่ะ แถมอีกนัดหนึ่ง อ่ะเอาไม่เป็นไรเลย อะไรวะนั่นน่ะ เลือดตีบเลยเนี่ยเอออะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตัวด้านหลังตัวด้านหลังเอาด้านหลังแล้วมันอยู่ด้านหน้าเฮ้ย เนี่ยกระโดดมาแบบโคตรเท่เออเออเออ เฮ้ยโคตรสองตัวเข้ามายิงอีกรอบนึงเฮ้ย เอื้อเอื้อ ยังไม่ตายอีก โอ้ยฝั่งนี้นี่สามตัวแล้ว เอาอยู่ที่มันตัวเดียวเองนะเนี่ย โอ้โหโดนลุมขนาดนี้จะรอดไหมวะเฮ้ยเดี๋ยวเออ ยิงเข้าเต็มเนาะเอาหมามันไม่เป็นไรเลยวะเออ โอ้ยไอ้นี่ก็ต่อยยังเลยเฮ้ยนี่ เฮ้ยเดี๋ยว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 มันต้องเจอปืนแบบนี้อีกรอบนึง เอาเออมันไม่เป็นไรอีกแล้วเฮ้ย อะไรวะ ไอ้พวกนี้มัน ลูกกระสุนยิงไม่เข้าหนังเหนียวอยู่วะ เฮ้ยยิงรอบนึงตูมเรียบร้อยเออมันตายเลยเหรอง่ายจังวะเฮ้ย โอ้โหฝั่งนี้สามตัวจะรอดมั้ยเนี่ยยิงช่วยยิงช่วยเออ เฮ้ยฝั่งนี้ โอ้หลุดมาได้สักที เฮ้ยได้สักทีโอ้ เฮ้ย ยิงเช็คสภาพอีกรอบหนึ่งเผื่อไม่ตายไง เฮ้ย ไปช่วยสู้บ้างเลยเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวตัวอันนั้นมันอยู่ได้ไงวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะนั่นอะ เออเกาะหน้าอีกแล้วโอ้ เฮ้ย เออ ตอนนี้เออไอ้นี่มาอีกแล้ว มันมีกี่ตัวกันแน่เออโดนถีบ เฮ้ยไอ้ดิ เฮ้ยอะไรวะนั่นมาอีกแล้ว รำคาญเว้ยถีบแม่งโอ้โหย เหลือแค่แกกับฉันละ ยิงเออยิงไม่ได้ไอ้นี่ก็ต่อยอีกเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อุ้ยยิงไม่เข้าเฉยเลย เฮ้ยยิงไม่เข้าอีกแล้ว เฮ้ยยิงไม่เข้าอีกโอ้สามนัดแล้วนั่นน่ะเออโดนต่อยกลับมาอีกแล้วโอ้ ตอนนี้ภาคจะเป็นมวยแล้วเนี่ย เฮ้ย นี่ ไอ้ดีมัน โคตรหนักเลย ทีบเรียบร้อยตายโอเค ตอนนี้มันตายไปแล้วอีกหนึ่งตัว ดียิงช่วย ยิงกลับหลังตู้มเออไม่เข้า เฮ้ยไม่เข้าอีกละ ไอ้นี่ก็ต่อยจังเลยวะรำคาญโว้ย โอ้โหอะไรวะนั่นอะ มีอีกโอ้โหมันจะเยอะอะไรขนาดนั้นเออเออโดนแทง อูมีดก็คมเหลือเกินโอ้ย ยิงลองดูอีกรอบนึงโอ้โหไม่เข้าเหมือนเดิม โอเคนอนละ ไอ้นี่อีกละไม่ช่วยอะไรเลยไอ้สมพรเลย เฮ้ยจะมาสู้คนเดียว โอ้ยนี่มันเกาะจังเลยวะ เออออกไปไกลได้สักที เฮ้ย เออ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 โอ้โคตรเจ็บเลย โอ้มีดโคตรคม เขาเรียกว่าอะไรนะมีดหรือว่าอะไร เฮ้ยยิงอีกรอบหนึ่ง คอยเป็นกำลังใจให้นะฮะตรงนี้ ไม่ต้องเป็นกำลังใจให้หรอกคุย เฮ้ยตอนนี้พร้อมกลับมาสู้ละ อุ้ยมันกระโดดเข้ามา เออ เฮ้ย อันนี้เขาตายยากตายเย็นเหลือเกิน เฮ้ยเดี๋ยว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 ยิงมาเลยยิงมาเลย โอ้ยมันก็ จับปืนไว้โอ้ กระเด็นอีก เอาไงต่อละบาดนี้ เฮ้ยเดี๋ยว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  เต็มเต็ม โหด มันโคตรโหดแล้วมันตัวบ้าอะไรวะนั่นน่ะ พักก่อน เอาอีกแล้วไม่ช่วยอีกแล้วเฮ้ย ไหนมาดูกันหน่อยดิมันจะกัดจัดการมันยังไง โดนบาดนิดนึงนิดนึงโอ้โหใช้ มีดใช้หินลับมีดเบอร์อะไรวะเนี่ย โคตรคมเลย ยิงรอบหนึ่งปึ๊บเออตอนนี้ขามันใช้การไม่ได้ ต้องยิงมันให้ตายตอนนี้ เฮ้ยข้ามไปก่อนไปเอาของอาฮะเออ โอ้โหหลังหัวถูกตีนโคตรเจ็บเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เออ มันก็เอามีดแทงซะเหลือเกินเฮ้ย เฮ้ยปล่อยสักทีเถอะปล่อยทีเถอะปล่อยเถอะคอล็อกเจ็บเออ เออเออ เออเออได้ละโอ้หลุดสักกะที อะไรวะเนี่ย พักก่อน โอเคกลับมาได้แล้ว โอ้ โคตรเหนื่อยเลยตอนนี้ ไปเอาของก่อนดีกว่า ฝากด้วย นอนกัน กว่าจะถึงตรงนี้ได้โคตรเหนื่อยเลยโอ้โห โอ้นี่น่าจะเป็นของที่ลุงให้มาเอาสินะ เนี่ยแต่กระจกหนาดีเหมือนกันนะเนี่ย ยิงอีกรอบหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวทำไมยิงไม่เข้าวะเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมยิงไม่เข้าอ่ะ น่าจะกระจกกันกระสุนอะนะ เออลองยิงทีนึงเฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวไม่เข้าอีก เฮ้ยไม่เข้าอีกแล้ว เฮ้ยโอ้โห กระจกกันกระสุนโคตรหนาเลย โอ้โหอันนี้ปืนโคตรไฮเทคของใครวะเนี่ย ทิ้งปืนนี้ที่ไปได้เลยโอ้โห น่าจะเอามาใช้นะเนี่ยโอ้ย หยิบไปก่อนดีกว่า โอเคลุงตอนนี้ผมได้ของแล้วโอ้ดีมากเลยโอ้ได้ปืนไฮเทคสุดล้ำอ่างั้นเดี๋ยวลุงจะให้เงินละกันนะ หนึ่งล้านบาทตามที่สัญญา อ่ะโอเคตอนนี้โอนให้แล้วดูได้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย อืมไหนดูหน่อยดิโอ้หนึ่งล้านบาทหนึ่งล้านบาทจริงๆโอ้หนึ่งล้านบาทล้านบาทโอ้เรารวยแล้วเรารวยแล้วสมพรใช่แล้วสมใจเรารวยแล้วเรารวยแล้วขอบคุณมากลุงขอบคุณขอบคุณลุงขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณมากลุงขอบคุณมากโอ้ย